สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะมาแต่งหน้าให้ครูจับไม่ได้ค่ะ แต่งหน้าไปโรงเรียนนะคะ ก็มีคน request เข้ามาเยอะมากๆเลยอันนี้นะคะ มินก็จะมาบอกวิธีนะคะ แต่งหน้ายังไงนะคะ ให้ไปโรงเรียนได้อย่างแนบเนียนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้มินจะพูดเลยนะคะ จะไม่พลาดนะคะ เพราะว่าอยากอธิบายนะคะ ก็เริ่มด้วยคือมินจะทาอะไรก็ได้ที่ทำให้หน้าเราสว่างขึ้นมาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเราทารองพื้นเนี่ยครูจับได้แน่นอน เพราะฉะนั้นมินก็เลยจะทาเป็นตัวนี้นะคะ Cathy Doll Milky Splash Essence นะคะ มันเหมือนเป็นครีม แต่พอเราทาปุ๊บหน้าจะสว่างขึ้นมาทันที แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ให้ทาเป็นกันแดดได้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลย เก็บผมก่อนลืม อยู่ไหน อันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ว่าซื้อที่ไหน มินตอบเลยว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าได้มาตั้งแต่มหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันชื่ออะไร ซื้อที่ไหน <laughs> จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอโทษด้วยค่ะทุกคน มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ มองไม่เห็น ก็ต้องทำให้หน้าเราสว่างมาก่อนนะคะ จะได้ดูไม่หมอง ต่อไปนะคะก็จะมาเฉพาะจุดกันแล้วนะคะ ก็จะปิดใต้ตาก่อนเพราะว่ามินใต้ตาดำนะคะ เราก็จะเลือกใช้คอนซีลเลอร์ที่บางๆนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าคนที่มีใต้ตาดำจะโชคร้ายนิดนึง เพราะเราจะปิดให้มันมิดไม่ได้นะคะ ทำได้แค่สว่างขึ้นมานิดนึง เพราะว่าถ้ามันเนียนเกินไปเนี่ย จะดูไม่ธรรมชาตินะคะ ก็ให้เลือกคอนซีลเลอร์ที่เหมือนเป็น highlighter ไปในตัวนะคะ ที่จะช่วยกระจายแสงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ Maybelline Dream Lumi Touch Concealer นะคะ หรือว่า Rimmel Wake Me Up Rimmel Wake Me Up Concealer นะคะ ก็มันจะบางนะคะ แต่ว่ามันจะเหมือนเป็น highlighter ไปในตัวนะคะ พอทาปุ๊บมันจะแบบ bling ออกมานะคะ ประมาณนี้ หรือว่าคนที่ใต้ตาไม่คล้ำนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้ Oola Lift ของ Benefit นะคะ คือมันจะไม่ใช่คอนซีลเลอร์ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย ขาวๆ ซึ่งจะทำให้ใต้ตาเราสว่างขึ้น ไม่ปกปิดอะไร อันนี้จะธรรมชาติมากๆ แต่ว่ามันจะไม่พอสำหรับคนที่ใต้ตาคล้ำนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้มินก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ให้ทาบางๆเลย เพราะฉะนั้น ให้เอาลงมาบนมือก่อนนะคะ เราจะได้กะปริมาณได้ ใช้นิดเดียวเลย แล้วให้ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ อ่า ใต้ตาเราก็จะสว่างขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการปิดสิวนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลือกคอนซีลเลอร์ที่บางค่ะ แต่ว่าให้เลือกคอนซีลเลอร์ที่สีตรงกับผิวนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าปกปิดได้เต็มที่เลย เพราะเราอยากปิดสิวให้มิดนะคะ แล้วก็ให้ใช้แปรงอายไลเนอร์แบบนี้นะคะ หัวเล็กๆแบบนี้นะคะ บีบลงไปบนมือนะคะ แล้วก็จิ้มลงไป นิดเดียว แล้วก็ ลงไปที่สิวหรือรอยสิวนะคะ แล้วก็ blend ได้เลยค่ะ อันนี้เราใช้แปรงแบบนี้เนี่ยมันจะธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่เปลืองคอนซีลเลอร์ด้วยค่ะ อ๋อจะบอกว่าท้ายคลิปมีแจกของนะคะ ใครอยากได้ต้องดูจนจบนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ รอยสิวหายไปแล้วนะคะ ต่อไป จะเป็นการปัดแก้มนะคะ มิ้นก็จะใช้ <coughs> ติดคอ มิ้นก็จะใช้ เป็นครีมบลัชนะคะ สีเป็นชมพูอมส้มแบบนี้นะคะ พอทาบางๆแล้วมันจะดูธรรมชาติมากๆนะคะ หรือว่าใช้เป็นตินก็ได้ สีชมพูเหมือนกัน อมส้ม หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ จะใช้ลิปสติกเลยก็ได้ค่ะ ลองหาดูนะคะ และวิธีการทาเนี่ย คือถ้าเราทาหนาๆนะคะ ครูจับได้แน่นอน เพราะว่าปกติแก้มเราก็คงไม่ได้ชมพูขนาดนั้นนะคะ ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้น เหมือนเดิมค่ะ ต้องทาลงไปบนมือก่อนนะคะ จะได้กะปริมาณได้นะคะ ก็เอามาไว้บนมือแบบนี้นะคะ เลย ให้มันเหลืออยู่บนนิ้วเรานิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาลงไปบนแก้มนะคะ จะเป็นช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แก้มเราแดงกว่าธรรมชาตินะคะ เพราะปกติเราปัดแก้มแบบนี้ แต่ถ้าเราทาครีมบลัชแบบนี้มันจะดูไม่ธรรมชาตินะคะ ให้ปัดแบบ ตรงนี้นะคะ ให้ลงมาถึงนี้ด้วย อันนี้ต้องบางมากๆ แทบจะไม่เห็นเลยค่ะ จะดู สุขภาพดี จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเลือดฝาดแบบธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการลงแป้งฝุ่นนะคะสำหรับคนที่หน้ามันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่หน้าแห้งหรือว่าปกติหน้าไม่ค่อยมันอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหน้าเราดูแบบแมททั้งหน้าเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยธรรมชาติค่ะ เราก็จะซับความมันตรง T-zone นะคะ อ๋อลืมบอกค่ะมิ้นจะใช้แป้งฝุ่นของ Cathy Doll นะคะ ชื่อ Mineral Bloom Loose Powder นะคะ เป็นแป้งฝุ่นแบบไม่มีสีนะคะ ก็พอเราเอาลงไปบนพัฟแล้วเนี่ย ก็มาเกลี่ยบนมือนะคะ เพื่อ ให้มันอยู่บนพัฟน้อยๆนะคะ แล้วก็ ค่อยๆกดลงไปนะคะ แค่ตรง T-zone นะคะ ตรงแก้มให้มัน วาวไปอย่างธรรมชาตินะคะ นิดเดียวนะคะ ให้มันดูไม่มันเฉยๆ ดูเป็นธรรมชาติอยู่ แค่ซับๆพอนะคะ อย่ากดมาก เดี๋ยวมันจะหนาเกินไป แล้วก็เปลือกตานิดนึงนะคะ คอนซีลเลอร์ที่ทาเมื่อกี้จะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ต่อไปจะเป็นการเขียนคิ้วค่ะ มิ้นก็จะใช้แบบอย่างนี้นะคะ เป็น แบบผงนะคะ เพื่อที่ให้มันไม่เป็นกรอบเกินไปนะคะ เป็นอันนี้นะคะ กับแปรงเขียนคิ้วนะคะ อันนี้เป็นของ Anastasia นะคะ สี Medium Brown ค่ะ อันนี้เนี่ยเราจะเน้นทาตรงหางนะคะ ไม่มาข้างหน้า เพราะว่าถ้ามาข้างหน้าเยอะเกินไปเนี่ยมันจะดูไม่ธรรมชาติค่ะ สำหรับคนที่คิ้วบางก็ ต้องลงจากหางก่อนนะคะ ลงให้เป็นเส้นๆนะคะ แบบบางๆเลยตามเชฟของคิ้วเราค่ะ เราก็จะได้คิ้วที่หนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เติมตรงร่องที่มันแหว่งๆนะคะ จะเป็นตัวช่วยได้นะคะ ต่อไป นี่เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ แต่ว่ามินจะไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ อันนี้ของ Melissa Kiss นะคะ มินจะ เอามาวาดตรงขอบตาค่ะ บางๆนะคะ มันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้นได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่มินทำประจำเลยค่ะ บางๆพอนะคะ แค่ตรงปลายๆตานะคะ อืม ประมาณนี้ และนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เวลาเราทาแป้งฝุ่นไป มันอาจจะทำให้ขนตาเทานะคะ คนอาจจะรู้ได้ว่าเราแต่งหน้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ จะเป็นเจลปัดคิ้วนะคะ แบบสีใสๆนะคะ ไม่มีสี แต่ว่ามิ้นจะเอามาปัดขนตานะคะ มันจะทำให้ขนตาดูแบบเป็นประกายขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่มีสีนะคะ เป็นธรรมชาติ คนจะจับไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็ปัดลงไปบางๆเลยค่ะ ปัดเหมือนมาสคาร่าเลยค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการทาลิปมัน อันนี้คือ Dior Lip Glow นะคะ ที่เห็นกัน จะเป็นลิปมันที่เปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนแบบธรรมชาติมากๆ มันก็จะทาบางๆนะคะ มันก็จะช่วยบำรุงระหว่างวันด้วย เพราะฉะนั้นดีมากๆเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น finish look นะคะ ของการแต่งหน้าให้ครูจับไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ปิดใต้ตา ปิดสิว เขียนคิ้ว ปัดแก้ม แล้วก็ทำให้สีผิวทั้งหน้าเท่ากันด้วย ทาปากด้วยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ครูจะจับได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันสวัสดีค่ะอาจารย์โร
หวัดเดหวัดเด แต่งหน้าอีกใช่ไหมเนี่ย
เปล่าค่ะ
ไหนดูสิ เห็นไหม นักเรียนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเชื่อฟังกัน ต้องใช้แว่นขยาย หืมหน้าเนียนเชียวใช้ครีมอะไรครับ อ่าไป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 เรียนไปเรียน
สวยค่ะ
ไป อย่าให้รู้แล้วแต่งหน้ามา
ไม่แต่งค่ะ
ไป ทางนี้
คิว แอนด์ เอ นะคะ วันนี้มาแจกของด้วยค่ะ ของที่จะแจกนะคะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของ Melissa Kiss นะคะ มีให้ทั้งหมด ห้า รางวัลนะคะ คือจะบอกว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วที่มินชอบมาก เพิ่งได้ลองใช้แบบแป๊บเดียวเอง แต่มันได้ขึ้นมาอยู่ท็อปสุดของดินสอเขียนคิ้วมินเลยค่ะ คือควบคุมง่าย เขียนง่าย และสีเหมาะกับผิวมินมาก ก็เลยชอบมากๆนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูกติกาใน Facebook Fanpage มินนะคะ แล้วก็เรามาดูกันว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ โอเค คิว แอนด์ เอ คำถามแรกกันเลยค่ะ อันนี้มาจากคุณกุณธรินนะคะ พี่มินใช้ครีมล้างหน้าของอะไรคะ แล้วพอจะรู้ไหมครีมล้างหน้าไหนช่วยรักษาสิวบ้างไหมคะ ครีมล้างหน้าที่มินใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Philosophy นะคะ Purity Made Simple นะคะ คืออันนี้สามารถล้างเครื่องสำอางได้หมดจดมากๆเลยนะคะ วันไหนที่มินไม่ปัดมาสคาร่าก็คือจะใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย แล้วออกหมดจริงๆ และนุ่มนวลต่อผิวมากๆ ก็เลยชอบตัวนี้มากๆค่ะ ใช้มาตลอด ส่วนโฟมล้างหน้าที่รักษาสิวนะคะ จะเป็นนี่นะคะ Acne Aid สีแดงนะคะ อันนี้ได้คำแนะนำมาจากเพื่อนค่ะ คือมินเห็นมาก่อนในทวิตแล้วก็แบบ เฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยแล้วเพื่อนซื้อมาแล้วก็เลยฝากเพื่อนซื้อมาด้วยนะคะ จะเป็นตัวที่มินใช้ช่วงที่เป็นสิวนานมากเม็ดใหญ่ๆเจ็บๆแล้วไม่หายสักทีนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ประมาณ สองสาม วันสิวจะแห้งเลย เป็นปาฏิหาริย์อีกตัวหนึ่งของมินนะคะ แนะนำเลย ต่อไปจากคุณชัญญานุชนะคะ พี่มินใช้น้ำหอมไหมคะ ถ้าใช้ช่วยแนะนำน้ำหอมให้หน่อยค่ะ มินก็จะใช้น้ำหอมอยู่ประมาณ สอง อันนะคะ มีอันนี้นะคะของ Versace นะคะ Bright Crystal กับของ Victoria's Secret นะคะ Pure Daydream นะคะ สองตัวนี้นี่จะกลิ่นต่างกันมากค่ะ อันนี้จะให้แบบลุคสาวหวานนะคะ กลิ่นจะสดชื่นนิดนึง กลิ่นแบบดอกไม้ดอกไม้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ fruity fruity นะคะ มินว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่คนชอบ ก็ลองไปดมกันก่อนได้นะคะ แต่ว่ามินจะชอบใช้อันนี้มากกว่านะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับ คิว แอนด์ เอ นะคะ อย่าลืมร่วมสนุกกับการแจกของเยอะๆนะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ท้ายคลิปนะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินก็จะมาแต่งหน้าตามแทยอนในเพลง I นะคะ ก็เดี๋ยวมินจะขึ้นให้ดูนะคะ เป็นลุคแบบนี้นะคะ จะเน้นอายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ปากชมพูแก้มชมพูนะคะ แต่ว่าจะต้องผิวดีมากๆนะคะ ตามแทยอนนะคะ ก็ไปดูกันว่ามินจะแต่งได้เหมือนแทยอนขนาดไหนนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะโอเค มาแต่งหน้าเป็นแทยอนกันนะคะพอ